อาการลองอาการลองโควิดของเราไม่มี
ลองโควิดมีไหม
ลองโควิดครับไม่ไม่ค่อยมี
อย่าลองเลยผมว่าอย่าลอง
เออ
คือถ้ารักษาตัวได้รักษาดีกว่า
อย่าลองอย่าลองดี
ใช่
ไม่
กับมันครับ
มันไม่ใช่เรื่อง
ลองลองไปถึงแบบลองโควิดเชื่อ
ไม่ลองโควิดอาการลองโควิด
อ๋อ
การ
เออ
อะไรอ่ะ
ของของของเตมีไหมของเตมีไหมเพราะเรา
เต
ผมรู้สึกว่า
เป็นรุ่นพี่เราเป็นรุ่นพี่
อาจจะเหนื่อยเหนื่อยแบบ
ของอย่างของเต้คือดำน้ำไม่ได้แล้ว
เออ
ปอดปอด
ไม่ไม่อันนี้พูดจริงคือก็มีอ่ามีแบบประมาณสองสามเดือนผมร่วง
ของเตผมร่วง
จริงเหรอ
เออ
ใช่
แล้วของนิวมีไหม
มียังไม่ถึงไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอสองสามเดือนแล้วค่อยมาถามเขาอีกที
จริงปะเนี่ย
เหรอ
อันนี้พูดจริง
จริงปะเนี่ยผมมีผมร่วงด้วยจริงด้วยเห
มันจะ
มี
รอ
มีมันมีอาการลองโค
จริง
อาการลองเขาเรียกอาการลองโควิด
วิดมีอะไรบ้างอาเตแนะนำน้อง
ๆอ่ะ
แล้วอาการทางสมองมีไหม
แนะนำพี่
มีไหมล่ะที่เห็นอยู่เนี่ย
ก็ก็ดูเป็นอยู่นะ
อ่ะก็เนี่ยจะมีมีผมร่วงมีพูดทำไมบรรยากาศมันแปลกๆเนอะ
อืม
เออ มีผมร่วงแล้วมีอะไรอีก
โอเคมี มีผมร่วงแล้วรู้สึกว่าอันนี้ไม่รู้สึกรู้สึกเองอ่าห้าสี่สามสองไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่านะครับก็คือเวลาร้องเพลงที่ต้องลากเสียงยาวๆอ่ะรู้สึกว่ามันแบบลากได้ไม่ยาวเท่าเดิม
อ่า อ๋อการคุมลมอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
อืม
เสื่อมมีไหมอาการเสื่อม
ใช่
เสื่อมสมรรถภาพ
อ่า
ของการยกน้ำหนัก
ใช่ ไอ้ครั้งแรกอืม
ผมว่ายังไปยกได้อยู่
ใช่ยังยังโอเค
เออ
อืม
อยู่ครับ
แสดงไม่น่า
ยกได้ไหม
ยัง
ไม่น่าเป็นห่วงเราเป็นห่วงเขาไหมถ้าที่พูดมาดูเหมือนเราไม่ค่อยเป็นห่วง
ห่วงตัวเองก่อนครับตอนนี้เพราะว่าผมเป็นหนักกว่าเขาไงก็ห่วงอะไรเขา
เขาดูชิล
ใช่ผมมันต้องรักษาตัวเองไม่ให้เอ่อ ไม่ให้เป็นอีกทีหนึ่งนะครับ
เออเออ
อื ม
ตกใจไหมพี่นิวตอนที่แบบตรวจขึ้นมาเป็นวัยรุ่นสองขีดอ่ะ
ไม่ไม่ตกใจเลยครับผมอ่ะ
ดีใจดีดีใจไหม
อืม
โอ้ย
เจอ
ไม่ไม่ผมแค่รู้สึกว่า เราเนี่ยวันใดวันหนึ่งมันก็ต้องเป็นอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ
เออ
อืม
เป็นเหมือนมันมันติดง่ายมันแพร่ง่ายอะตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออวันนึงวันไหนก็ต้องเป็นอ่ะ
อืมอืมอืม ใช
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเนี่ยเป็นเอ่อวัคซีนเข็มที่สี่ของเราก็
่
อ่า booster ไปเลย
ก็รู้สึกว่าเป็นภูมิธรรมชาติไปเลยครับผมก็
ครับ
เออ
ก็โอเคผมไม่ได้แบบรู้สึกแย่กับการเป็นอะไรเท่าไหร่เพราะว่า
ครับ
วันหนึ่งเราก็ต้องเป็น
ใช่ผมว่า
อืม
คือถ้ามองในแง่นึงก็ถ้ามองในแง่ดีนะว่ามันอาจจะเป็นช่วงปลายของการระบาดแล้วก็ได้ที่มันแบบอ่าเชื้อโรคก็อ่อนลงแล้วก็ทุกคนเริ่มเป็นแล้วไม่ค่อยมีอาการแล้วก็มันน่าจะแบบเป็นช่วงแผ่วของน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออของน้องเขาด้วยเอ็นดูเขา
อืม
อืม
เนาะ
ครับ
อืม
อืมตอนนี้สองคนมันกระทบงานอะไรบ้างไหมคะกับการเวลาแบบมันเป็นโควิดคนรอบตัวเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็มี
ก็ไม่รับงานผมครับถ้าเป็นงานผมก็ที่เกี่ยวกับเส้นผมก็จะไม่รับเพราะผมเราร่วงอยู่พูด
อันนี้หายยังแต่เอาฉบับที่ถามมันหายยัง
พูดเล่นอ่ะหายแล้วตอนนี้ผมมาหายหายไม่ใช่หายไปจากหัวนะหายไปถึงหายร่วง
ให้หมายถึงว่า อาการหายอาการ
เออ
หายร่วงแล้วตอนนี้ผมหายร่วงแล้วคือมันเป็นช่วงที่ร่วงเยอะๆเลยคือประมาณเดือนที่สองเดือนที่สามที่บอก
ร่วงอยู่แต่หายแล้ว
ร่วมแบบไหนแบบจับปุ๊บหลุดแบบจุกเลยปะ
แล้วคือ ร่วงแบบผิดปกติอ่ะก็คือ
อ่า
ผิดปกติเหรอ
สูตรแค่สระผมอย่างเงี้ยฮึ
อืม
ฮึอย่างเงี้ยทุกครั้งที่ทุกครั้งที่เอามือออกมาจากหัว
จริงเหรอ แล้วถ้าเกิดทำไปเรื่อยๆอะ
หมดหัว
หมดเลยเหรอ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้พูดเอา
อืม
ขำขันนะครับก็คือสมมติเช็ดผมอย่างเงี้ยเราเอาเอาผ้าผ้าขนหนูมาเช็ดผมเงี้ย
อืม
อืม
ก็คือติดตามผ้าขนหนูตอนนอนตื่นเช้ามาก็ติดตามหมอนอะไรอย่างเงี้ยเลย
อืม จริง
เออ
อันนี้เรื่องจริง
ปะเนี่ย
ตอนนั้นเรานอยไหมแล้วรีบจะโทรหาหมอหรือปรึกษา
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็เลยไป search เราเป็นคนชอบหาข้อมูลเนี่ยก็เลยมารู้ว่าเป็นเป็นเอฟเฟกต์ของ
อ๋อ
long COVID อะไรเพราะตอนแรก
แต่เป็นแต่เป็นข้อมูลที่ผิด
<laughs> ไม่ไม่เพราะตอนแรกไม่คิดว่าเป็น long COVID เพราะว่ามันห่างมาประมาณสองเดือนสามเดือนแล้วก็คิดว่าแบบเออเราแพ้แชมพูอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอางี้ทดสอบหน่อยที่บอกว่าไป search ข้อมูลมาเนี่ยอ่ะลองโควิดมีอะไรบ้าง
เออ
ผมบอก
อ่ะ ฟังให้ดีนะ
เออฟังรุ่นพี่เขา
อ่าก็ก็นี่ก็รู้เลยก็อ่าที่แบบพอ
พี่ๆเขาจะรีบกลับบ้านกันนะ
เออ
มันมีหลายอย่าง
เออ
เออ
ก็มีเขาบอกอาจจะแบบไม่แข็งแรงเหมือนเดิม มีอาจจะมีผมร่วง
อ่า อ่า
เออแล้วก็อาจจะมี
ไม่ใช่อะไรที่กูถามคือ
อันนี้เลย
ที่ถามคืออยากรู้ว่า
อ๋อ
เป็นหรือเปล่า
จะได้ระวังตัวเอง
อ๋อ
เออ
อ่า
อันนี้อะไร
หายใจได้สั้นลง
หายใจได้สั้นลงใช่
อ๋อ
หายใจได้สั้นลง
และที่พูดมานี่คือนิวมีบ้างเปล่านี่
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยโอเค
ยิ่งหายใจสั้นลงเนี่ยไม่มีเลย
สองเดือนรอก่อน
แต่เหนื่อยง่ายไหมเหนื่อยง่ายไหม
กลับหายใจยาวขึ้นอีกนะ
เออ
หายใจได้ยาวขึ้น
มันเป็นรายการแล้วนะนี่ไม่ใช่สัมภาษณ์แล้วนะเอาเลย อ่ะโอเคครับ
อ่ะไปเรื่องไหนแล้วนะตอนเนี้ย
อ่ะ หลังจาก
นี่รายการอะไรเนี่ย After COVID เหรอ
ไม่รู้งงเหมือนกัน
เรื่องโควิดจบแล้วไง
อ่ะ